พลังงานเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญในการตอบสนองความต้องการพื้นฐานของประชาชน และเป็นปัจจัยพื้นฐานการผลิตในภาคธุรกิจและอุตสาหกรรม ดังนั้นจึงต้องมีการจัดหาพลังงานให้มีปริมาณที่เพียงพอ และมีคุณภาพที่ดี สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้ ดังนั้นกรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน จึงได้มีการผลักดันและส่งเสริมให้สถานประกอบการต่างๆ มุ่งเน้นในเรื่องการดำเนินการจัดการพลังงานขึ้น ได้มีการจัดทำนโยบายให้โรงงานควบคุม และอาคารควบคุมดำเนินการจัดการพลังงานขึ้นภายในองค์กร ทั้งนี้เพื่อให้มีการใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีการดำเนินการอนุรักษ์พลังงานที่เป็นไปอย่างต่อเนื่อง โดยสำหรับแนวทางการดำเนินการจัดการพลังงาน ซึ่งเป็นไปตามข้อกำหนดของกฎหมายนั้น ประกอบด้วยขั้นตอนในการดำเนินการ 8 ขั้นตอน โดยหนึ่งในขั้นตอนที่มีความสำคัญ และสมควรอย่างยิ่งที่สถานประกอบการ ต้องมีการดำเนินการอย่างจริงจังให้ถูกต้อง และครบถ้วนตามแนวทางที่ได้กำหนดไว้ ได้แก่ การตรวจติดตาม และประเมินการจัดการพลังงานภายในองค์กร ซึ่งเป็นขั้นตอนลำดับที่ 7 ในจำนวน 8 ขั้นตอนของการจัดการพลังงานนั้น ขั้นตอนดังกล่าวนี้มีความสำคัญในแง่ที่จะช่วยตรวจสอบว่าการดำเนินการจัดการพลังงานภายในองค์กรของท่านนั้น ได้สอดคล้องตามกฎหมาย และครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ รวมถึงผลประเมินยังนำไปสู่การกำหนดแนวทางในการปรับปรุงระบบการจัดการพลังงาน ให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืนยิ่งขึ้น การดำเนินการแบ่งความรับผิดชอบออกเป็น2ส่วนหลัก คือ ส่วนของเจ้าของโรงงานและอาคารควบคุม และส่วนของคณะผู้ตรวจประเมินการจัดการพลังงานภายในองค์กร ในการตรวจติดตามและประเมินวิธีการจัดการพลังงานภายในองค์กรนั้น มีแนวทางที่ควรดำเนินการดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 แต่งตั้งคณะผู้ตรวจประเมินการจัดการพลังงานภายในองค์กร โดยคัดเลือกผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในวิธีการจัดการพลังงานตามกฎกระทรวง และควรมีความรู้ด้านวิศวกรรม หรือด้านอนุรักษ์พลังงานอย่างน้อย2คน เพื่อให้การตรวจติดตามเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของคณะผู้ตรวจประเมินนั้น ต้องเป็นผู้ที่มีความรู้และความเข้าใจในวิธีการจัดการพลังงาน อีกทั้งต้องมีความเป็นกลาง และเป็นอิสระต่อกิจกรรมที่จะทำการประเมินการดำเนินการตรวจติดตามภายใน ควรกำหนดแผนงานและขอบเขตของการตรวจประเมินที่แน่นอน ขั้นตอนที่ 2 กำหนดความถี่ในการตรวจติดตามและประเมินผล ผู้ตรวจติดตามจะต้องทำการตรวจติดตามอย่างน้อยปีละ1ครั้ง โดยพิจารณาความถี่ในการตรวจติดตามจากลักษณะและการดำเนินการขององค์กร ผลกระทบด้านพลังงาน ผลการตรวจติดตามครั้งที่ผ่านมา ผลการตรวจสอบรายงานการจัดการพลังงาน ขั้นตอนที่ 3 การเตรียมความพร้อมก่อนการตรวจติดตามและประเมินผล ในการตรวจติดตามและประเมินผลนั้นจะต้องมีการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าทำการตรวจติดตามซึ่งแบ่งออกเป็น 4 ส่วนดังนี้ ส่วนที่ 1 การวางแผน คณะผู้ตรวจติดตามและประเมินผลจะต้องติดต่อและแจ้งผู้ถูกตรวจให้เตรียมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการตรวจติดตามเพื่อวางแผนกำหนดความถี่ในการตรวจ ส่วนที่ 2 จัดทำกำหนดการ จัดทำแผนกำหนดการตรวจติดตามแยกตามวันและหน่วยงาน ส่วนที่ 3 กำหนดเกณฑ์การตรวจติดตามกำหนดกฎเกณฑ์ในการตรวจติดตามให้สอดคล้องกับกฎหมายหลักเกณฑ์หรือข้อกำหนดที่มีผลบังคับใช้โดยแบ่งออกเป็นประเด็นหลักที่ต้องตรวจติดตามดังนี้ 1. การจัดตั้งคณะทำงานด้านการจัดการพลังงานพิจารณา 2. การประเมินสถานภาพการจัดการพลังงานเบื้องต้น 3. นโยบายอนุรักษ์พลังงาน 4. การประเมินศักยภาพการอนุรักษ์พลังงาน 5. การกำหนดเป้าหมายและแผนการอนุรักษ์พลังงาน แผนการฝึกอบรมและกิจกรรมส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน 6. การดำเนินการ การตรวจสอบ และการวิเคราะห์การปฏิบัติตามเป้าหมาย และแผนการอนุรักษ์พลังงาน 7. การทบทวน วิเคราะห์และแก้ไขข้อบกพร่องของการจัดการพลังงาน ส่วนที่ 4 การดำเนินการตรวจติดตาม และประเมินการจัดการพลังงานภายในองค์กร การดำเนินการตรวจติดตาม และประเมินผลการจัดการพลังงานภายในองค์กร สามารถแบ่งขั้นตอนการดำเนินงานออกเป็น 3 ขั้นตอนย่อยคือ ขั้นตอนที่ 1 เปิดประชุมตรวจติดตาม หรือ Opening Meeting ควรดำเนินการจัดประชุมร่วมระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อแนะนำผู้ตรวจประเมิน ชี้แจง วัตถุประสงค์ หลักเกณฑ์ ตรวจเช็คเอกสาร และยืนยันกำหนดการตรวจติดตาม ขั้นตอนที่ 2 การตรวจติดตามและประเมินการจัดการภายในองค์กร อาจจะมีวิธีการและเทคนิคที่แตกต่างกัน เพื่อให้ง่ายและเป็นระบบโดยการประเมินจากรายงาน เอกสาร หรือหลักฐานต่างๆ ที่คณะทำงานด้านการจัดการพลังงานจัดทำขึ้น เช่น แผนการฝึกอบรม เป้าหมายและแผนอนุรักษ์พลังงาน การเข้ารับการฝึกอบรมของพนักงาน หรือจากการสอบถามพนักงาน โดยการสัมภาษณ์ หรือให้ตอบแบบสอบถามเป็นต้น ขั้นตอนที่ 3 การสรุปผลและปิดประชุม หรือ closing meeting ควรดำเนินการจัดการประชุม เมื่อการดำเนินการตรวจติดตามเสร็จสิ้น เพื่อสรุปผลการตรวจติดตาม และแจ้งสิ่งที่หน่วยงานควรดำเนินการปรับปรุงแก้ไขต่อไป ส่วนที่ 5 ภายหลังการตรวจสอบ และประเมินการจัดการพลังงานเรียบร้อยแล้ว คณะผู้ตรวจประเมินต้องทำการสรุปผลการตรวจติดตาม และประเมินวิธีการจัดการพลังงานดังกล่าว พร้อมทั้งลงลายมือชื่อรับรองโดยประธานคณะผู้ตรวจประเมิน และจะส่งให้กับคณะทำงานด้านการจัดการพลังงาน พิจารณาผลการตรวจประเมินการจัดการพลังงาน เพื่อทำการทบทวน วิเคราะห์และแก้ไขข้อบกพร่อง จากขั้นตอนที่กล่าวมาจะพบว่าในการติดตามและประเมินการจัดการพลังงานภายในองค์กรนั้นมีขั้นตอนมากมายที่ผู้ตรวจสอบพลังงานภายในองค์กรนั้นต้องศึกษาและทำความเข้าใจเป็นอย่างดีก่อนจึงจะสามารถตรวจติดตามและประเมินการจัดการพลังงานภายในองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่อย่างไรก็ตามวิธีการจัดการพลังงานที่ดีนั้นจำเป็นจะต้องมีการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพื่อนำไปสู่การอนุรักษ์พลังงานที่ยั่งยืนต่อไป